สวัสดีครับเพชรพอใจ บาสทุ่งเขาหลวงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา 2-3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสมนึกครับ
อยู่ที่
ร้อยเอ็ดครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้างอยู่นั่น
มีพี่เป็กพี่เป๋าเปาครับพี่ดาบดำครับ
กับเพื่อนพี่ เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายเยอะเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
16ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สูง160กว่าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
54ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรสีแดงเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษามาอยู่
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเพชรสีแดงเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ตามสไตล์ครับ
ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรดีแก้ไขวุ้นที
ครับผม
ล่าสุดต่อยไปกับใคร
ล่าสุดต่อยไว้กับคุณหารครับ
ที่
รังสิตครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะกันเลยมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
มันเวท106ครับ
106วันนี้ต่อย117 อ๋อ
ครับปล่อยครับ
เพชรสีแดงนี่เขามาแทนใช่ป่ะจริงๆเราต้องต่อยอีกตัวหนึ่งเขาถอนไปกระทันหัน
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยปล่อยไปต่อย
ใช่
แล้วเมื่อเช้าลองสอบหนักแล้วเป็นไง117นี่
เกินอยู่จุดสองครับ
จุดสองโอ้ยสบายไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะเหมือนเรากินมา
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับไพ่เหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้หรือปล่อยเลยนะปล่อยเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ไม่ได้คุม ครับ 50ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีก่อนครับ